สวัสดีบ้า โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในรายการกินอย่าง Gibpuri อีกแล้ว วันนี้ก็จะงงๆนะพอดีพาตัวพิธีกรมาเปิดรายการนะคะโอเค วันนี้ของที่กิฟจะมากิน ก็ บอกไว้ก่อนเลยนะว่าวันนี้กะเอ่อกินเสร็จถ่ายเสร็จตัดต่อเสร็จอัพลงเลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์พอดีนั่นเองนะคะ ก็ไม่มีคลิปกินอย่าง Gibpuri ลงมาอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ลงนะอาทิตย์นี้เลยว่าจะลงในการถ่ายถ่ายมันสดๆแล้วก็ลงสดๆนี่เลยนะคะโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ รีวิวนะคะ ของที่กิ๊บจะมากินในวันนี้ก็คืออันนี้เองคืออะไรวะ เออเออกิ๊บไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ่ะ แต่เขาเขียนว่ามันเป็น หมูอบถั่ว นั่น นั่นละอะไรวะเดี๋ยวนะดูแบบ หมูอบถั่วเออ หมูอบ เม็ดถั่วเลนเลนทิว เม็ดถั่วเลนทิวอะไรนี่เลยนะคะ เนื้อหมูอบผสมเม็ดถั่วเลนทิวนะ คือกิฟสงสัยว่ามันคืออะไร กิฟไปเจอในบิ๊กซีอะค่ะ เหลืออยู่กล่องเดียวด้วย เออ วางไว้ตรงแผนกอะไรเนี่ยแหละ กิฟ แผนกอะไรวะ แผนกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ เอาเป็นว่ามันเหลืออยู่อันเดียวนะ หน้าตาดูโง่ๆ ไม่มีใครซื้อนะคะ แล้วก็ราคาโคตรแพงเลยค่ะ อันนี้อ่ะกล่องนี้ร้อย เจ็ดสิบห้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ คือ <laughs> แพงมากเลยกิ๊บพี่เลยอยากรู้ว่าทำไมมันถึงได้แพงอย่างนี้ แล้วมันอร่อยหรือเปล่า แล้วมันยังไง แล้วทำไมมันถึงไม่มีใครซื้อนะ ไปเลยมามามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เอ๊ะแกะไงวะ แกะไงวะเนี่ย เขาบอกว่าแกะออกมานะคะ เจาะ เจาะรูด้านบนฝา สองนาที เอาไปเอาไปอบสองนาทีนะคะ ไม่เข้าไมโครเวฟ ตัวนะคะ ตัวไหนคะเนี่ย อ๋อ จับจับปราบริบ นี่ได้แล้วค่ะ โอ้ ให้เจาะรูเหรอ เจาะรูอย่างเดียวเหรอ เออโอเคเดี๋ยวนะ เออเจาะเจาะเจาะเอากรรไกรอะกรรไกรเจาะ ที่ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ เจาะรูที่พลาสติกด้านบนด้วยส้อม มาเข้าไมโครเวฟสองนาที ด้วยส้อมว่ะ ไม่มีอ่ะ เอาเอาเอากรรไกรแทนหน้านะ แอะ เฮ้ย เฮ้ยไอตรงนี้มันเปิดได้นี่ เนี่ยมันเปิดได้ เดี๋ยว เออ อืม นี่ค่ะแอบเปิดมาแล้วอ่ะ ไม่ได้เจาะลุงเจาะรูอะไรเลยค่ะ เปิดให้อย่างนี้เลยอ่ะ ได้ป่าวะ หน้าตามันดู เหมือน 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 เหมือนอะไรเน่าๆเดี๋ยวนะ กลิ่น เฮ้ย หอมอ่ะ เฮ้ยหอมอยู่นะคะ ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปเวฟแล้วเรามาลองกินกับข้าวดูดีกว่านะคะ โอเค ทาดา มาแล้วค่ะ โอ้ภาพเป็นสีฟ้าเลย โอเคเรามาเปิดดูกันเลยนะ อบมาแล้วร้อนเราต้องใส่ถาดช่วยยกนะคะ ดึงออกมา ใช้มือเดียวแม่งกลัวกระเด้งกระเด้งเสร็จหกหมดยุ่งเลยนะเนี่ย เอ้ยเอ้ย ดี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 เปิดดีๆค่ะ เปิดดีๆ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมือถือเปื้อน มือถือจะจุ่มลงไปแล้ว เดี๋ยวนะ ออกมาเปิดออกมา แกะยากแกะเย็นจุงเบยเว้ย แกะยากแกะเย็นจุงเบย โอเค ประมาณนี้ก็ได้ นี่ค่ะ โอ้ยสี โอ้ หน้าตามันก็ดู ดูโอเค เหมือนกันนะ มั้ง อืม ดมกลิ่น พอไปอบมาแล้ว อืม ได้ <laughs> เฮ้ยฉันได้กลิ่นกลิ่นพลาสติกอ่ะ เดี๋ยวนะ อบมาแล้วกลิ่นมันหาย <laughs> ได้แต่กลิ่นพลาสติกว่ะทำไงวะ โอเค เรามาลองชิมดูนะ เขี่ยๆดูดิมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นแครอทใช่ปะแล้วนี่คือถั่ว ถั่วอะไรของเขานี่เลยนะคะ ถั่ว ไม่เคย ไม่ มันหน้าตาเหมือนถั่วเขียวนะ แต่รู้สึกว่าจะไม่ใช่มั้ง ลองชิมถั่วก่อนแล้วกันนะคะ อืม อืม มันก็ ก็เป็นถั่วแหละ มัน มันคล้ายๆถั่วเขียวนะ มันเหมือนถั่วเขียวเลยดูดิ ดูหน้าตาเหมือนต้มถั่วเขียวอะค่ะ ต้มถั่วเขียว เอาถั่วเขียวไปต้มกับหมูอะไรเงี้ยนะ เมื่อกี้ชิมแครอท <laughs> ชิมทำไมวะ นี่ อืม ก็ อืม นะ ไหนมาชิมเนื้อหมูบ้าง ต้องกินพร้อมๆกับไอ้พวกนี้เลยปะ มาลองดูเลยแล้วกันนะคะ อืม รสชาติ <laughs> รสชาติธรรมดาสุดๆค่ะ โคตรธรรมดาเลยอะ เอาเป็นว่าถ้าซื้ออันนี้ร้อยเจ็ดสิบ ซื้อมาร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท คิดว่าไปซื้อ สู้ไปซื้อนี่ดีกว่าค่ะ อ่า ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง รับรองเด็ดถูกปากคนไทยแน่นอนนะคะ ก็ไม่ค่อยแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงได้ <laughs> ถูกทิ้งเอาไว้ ไม่มีคนซื้อนะ อาจจะมีคนซื้อไปจนหมดเลยอันเดียวก็ได้ แต่คือเห็นมันวางแยกๆไว้ดูบื้อๆ อยู่กล่องเดียวนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไงเนี่ย อันนี้เนี่ย อืมนะ ก็โดยส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับราคากับความอร่อยแล้ว สู้กิ๊บไปกิน เอ่อ เอ่อ กินเรื่องอะไรนะ กิน อุ้ย <laughs> ไปซื้อ ไปซื้อกิน อ่า ไปกิน Yaoi สั่งเซ็ตที่มันร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทยังอร่อยกว่าเลยนะ รู้สึกว่างั้นนะคะ โอเคก็ กิ๊บก็เอาอันนี้นะ ถ้ารสชาติมันดูเบาๆมากเลยค่ะ มันเหมือนเอาไว้กินเปล่าๆมากกว่ามั้งเนี่ย ซึ่งกิ๊บ ตักข้าวมาเว้ยเฮ้ย มาลองลองกินกับข้าวดูดิ มันจะ work ไหม อาจจะ work ก็ได้ มันอาจจะไม่ work ก็ได้นะคะ นี่ เฮ้ย ราของข้าวหน้าตาดูดีนะดิ ดูดีป่าวะ มันดู สวยเหมือนกันนะ สวยเหมือนกันนะ โอเค มาลองดู เฮ้ย หมูน้อย เนื้อของทำมาจากเนื้อของขวัญจังนะเนี่ย เดี๋ยวชิมดู เฮ้ย กดแล้วมันบี้ลงไปเลยเลยเลย มา ชิมกับข้าว อืม ไม่มีคำว่า <laughs> บรรยาย มันแบบ มันแบบ แม่โจ้ คือแบบ มัน มัน มันไม่ดีอ่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะแย่ มันเป็นความธรรมดาที่แบบธรรมดา มันเอาเป็นว่ามันไม่ถูกปากกิ๊บแล้วกันนะคะ มันไม่ได้กินรู้สึก โอ้ นี่มัน โอ้โห สุดยอด กินเข้าไปแล้วแบบ ถั่วมันเข้าไปแบบ อ้า แบบอะไรแบบในโซมะอะไรเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะ เข้าใจปะ คือมันเป็นอะไรที่แบบกินเข้าไป จุดจุดจุด กินเข้าไป อืม จุดจุดจุด เออ อืม อ่า ก็ อืม
さあ、お上がりよ。笑えるほどまずいから。
ゲソの風味が良くない方向に変貌を遂げ、体中をまさぐられるようなまずさでした。
と、後にその女生徒は語った。
คราวหน้ารีวิวราเมงต่อดีกว่า คิดว่า เอ๊ะ พวกของที่ซื้อมาที่แบบ อ่า ที่ซื้อมาแบบแปลกๆที่แบบคนไม่ค่อยจะได้กินมีส่วนน้อยที่จะเคยกินอะไรอย่างงี้นะคะ คลิปรีวิวพวกราเมงสักสองสาม part ติดๆกันจะไหวไหม จะว่าอะไรไหมคะ พอดีไปซื้อ ไปซื้อราเมง ราเมง เอ่อ ราเมงคัพอะค่ะ แบบมีทั้งของกล่องเป็นลายอนิเมะเนี่ย กิ๊บไปซื้อราเมงเลิฟไลท์มาค่ะ อ่า ราเมงเลิฟไลท์ที่เป็น อ่า พรีเซนเตอร์โดยลินจังอะ ใคร ใครรู้จักมั้งไหม เอาไว้คราวหน้าหรืออีกครั้งถัดมาอาจจะ อาจจะ อาจจะ เป็นอันนั้นนะ แต่ก็อาจจะยังนะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรีวิวพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ราเมงถ้วยอะไรอย่างนี้นะคะ คราวหน้าเนาะ อาจจะส่ง part ติดกันอะไรเงี้ย ก็หรือหรือหรืออาจจะไม่ใช่หรืออะไรอย่างนี้นะ อาจจะไปเที่ยวก่อนแล้วก็ถ่ายอะไรอื่นๆมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็นั่นแหละนะ โอเค โอเคนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ไหม <laughs> ไปเลยนะคะ บ๊ายบาย เศร้ากับราคา เศร้ากับรสชาติที่ไม่ได้สมราคา อ่ากินเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติเหมือนไก่
จะบ้าเส้นอุด้งบ้านเธอไม่ใช่
ก็นิ่มๆเด้งๆดี มีอะไรด้วยเนี่ย
กินหรือยังตอบ
พูดได้คำเดียวว่ากินยาก
กินหญ้า บ้านไม่เคยใช้ตะเกียบ
<laughs>